สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจอกับพี่ Achara นะคะ Achara World ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้นะคะพี่อัดก็จะพาเพื่อนๆมาเตรียมของที่มีการสั่งออเดอร์ยาวเหยียดเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> พี่อัดหยุดไปนานมากนะคะ ตั้งแต่มาทำ ช่องแล้วก็ ประจวบกับโควิดด้วยนะคะพี่อัดก็เลย ไม่มีอารมณ์จะมาทำงานพวกนี้นะคะแต่พอมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ คือเราก็ มีจังหวะนะคะพี่อัดก็เลย ทำออเดอร์ที่เขาสั่งไว้นะคะ คือ ลูกค้าเขารออยู่แล้วนะคะ คนในหมู่บ้านเขาก็ถามหานะคะ นั่นก็คือปอเปี๊ยะของเวียดนามนั่นเองนะคะพี่อัดก็ไปร้านเอเชียมาแล้วก็ไปตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตมาเมื่อกี้นะคะ วันนี้ก็จะมาเตรียมนะคะอลังการมากเลยนี่มีส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็จะเริ่ม ทำตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ ไปถัดไปนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะมาเอาวันเสาร์ตอนเที่ยง คืออาหารมื้อเที่ยงก็ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง บ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ 6 โมงเย็นจนถึง 8 โมงครึ่งค่ะพี่อัดก็จะเตรียมของไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ พี่ไม่ได้ทำอะไรเยอะมีแต่ปอเปี๊ยะสดแล้วก็ฮูโลแพนตองนั่นก็คือสลัดโรลนั่นเองนะคะ สิ่งที่พี่อัดเตรียมวันนี้ก็จะมีนางเอกนะคะนี่นะคะนางเอกส่วนสำคัญเลยแผ่นปอเปี๊ยะของเวียดนามนั่นเองนะคะ จะเป็นแผ่นขนาด 22 เซนติเมตรนะคะบ้านเราก็มีขายนะ ต้องไปดูที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แมคโครนะคะในประเทศไทยของเราเนาะแต่อันนี้มีขายอยู่ทั่วในฝรั่งเลย แต่ว่ามันก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะในร้านเอเชียนะคะ แล้วก็แต่ละปีนะคะ เวลาเขาจัดปีใหม่เขาก็จะนำของเอเชียมาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตจะมี ข้าวสารจนถึงน้ำปลาเลยนะคะ ก็เวลาพี่อยากไปเจอแบบนี้พี่ก็จะซื้อเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราจะตุนไว้แล้วเราก็จะทำเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สมัย ก่อนหน้านี้มา 3-4 ปีพี่อยากหยุดไปนานมากนะคะ แล้วก็ลูกๆก็อยากทานนะคะ ทีนี้เรามาเตรียมกันเลยนะคะ ส่วนทั้งหมดที่พี่อยากเตรียมวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเนาะก็จะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะขนาด 22 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็นขนาดกลางนะคะ ชุดนี้นะคะก็จะมี 40 แผ่นค่ะ แผ่นก็จะบางประมาณนี้นะคะ ถ้าของไทยเราที่ส่งไปขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะพี่อาจเห็นแล้วนะคะ พี่ก็เคยทำอยู่เมืองไทยนะคะ จะเป็นแผ่นบางๆอย่างนี้นะคะ 40 แผ่นในถุงนี้นะคะแล้วพี่อัดก็จะทำพรุ่งนี้นะคะเริ่มต้นห่อเตรียมไว้พรุ่งนี้คือ40 แผ่น 10 ถุงนะคะก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะก็ประมาณ400 แผ่นนะคะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จ คือทำทั้งวันน่ะทำด้วย ทอดด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทอดไปด้วย ปอเปี๊ยะที่เราห่อเนี่ยมันจะแตกนะคะแล้วมันจะมีน้ำออกมาจะทำให้เวลาเราทอดมันจะแตกกระจายเลยนะคะเพราะฉะนั้น มีเทคนิคมากมายเลยนะคะเดี๋ยวพี่อัดก็จะลงคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมี ขาดไม่ได้เลยนี่ก็คือวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นที่เขา ตัดมาแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณสักเนี่ยนะคะ เล็กๆเส้นๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะง่ายแก่การ เวลาเราแช่น้ำเสร็จเราก็จะนำขึ้นมาพักให้ วุ้นเส้นเขาแห้งนะคะก็จะง่ายเราไม่ต้องมาเสียเวลาในการตัดอันนี้คือสำหรับ คนที่ทำร้านค้านะคะเราก็จะซื้อเป็นถุงกิโลกิโลแบบนี้นะคะเยอะมากเลยนะคะเนี่ยพี่อัดก็ซื้อเตรียมไว้เยอะเลยนะคะเป็นข้างหลังเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ส่วนนี้นะคะ เป็นเห็ดหูหนูนะคะเห็ดหูหนูแห้งที่เขาตัดมาเป็นชิ้นบางๆเล็กๆอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะนำไปแช่น้ำนะคะ มันจะง่ายสำหรับการผสมเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งบดหรือว่าเสียเวลามานั่งตัดอยู่นะคะก็ง่ายสำหรับร้านค้าหรือว่าคนที่ทำขายนะคะพี่อัดก็จะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่าส่วนผสมของปอเปี๊ยะเวียดนามเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ วันนี้พรุ่งนี้นะคะพี่ก็จะทำปอเปี๊ยะหมูนะคะหมูก็คือหมูสามชั้นนั่นเองนะคะนี่นะคะก็ ไปเอามา3 กิโลกว่านะคะ3 กิโลนะคะก็ ส่วนผสมนี่คือปอเปี๊ยะหมูนะคะแล้วก็น้ำมันนะคะน้ำมันสำหรับทอดแล้วก็ส่วนผสม จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะก็จะเป็นส่วนหัวหอมใหญ่หรือจะเป็นหัวหอมเล็กก็ได้นะคะแล้วก็จะมีกระเทียมนะคะพริกไทยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาดูส่วนผสมที่พี่อาจจะทำปอเปี๊ยะเวียดนามให้ดูนะคะมีเทคนิคมากมายเลยนะคะเพื่อนๆต้องขยับเข้ามาดูนะคะอย่าหนีไปไหนนะแล้วก็จดๆไปด้วยคนที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะคะส่วนใหญ่ก็จะรู้จักว่าปอเปี๊ยะเวียดนามนี่ทำยังไงนะคะแต่มันจะมีเทคนิคของแต่ละคนว่าทำยังไงให้อร่อยทำยังไงให้กรอบนานทำยังไงเวลาทอดจะไม่แตกกระจายหรือว่าดำปิ๊ดปีนะคะเวลาแตกแล้วนะคะน้ำของเนื้อเนี่ยออกมาจะทำให้ ปอเปี๊ยะของเวียดนามเนี่ยดำแล้วก็มีเกล็ดเขาเรียกว่าเกล็ดดำๆจะดูไม่สวยนะคะแต่ของพี่อัดจะมีเทคนิคบอกนะคะแล้วก็เราไปดูกันพรุ่งนี้นะคะส่วนผสมแล้วก็เทคนิคในการทำในการทอดนะคะพี่อัดก็จะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็เป็นการเตรียมนะคะเตรียมยิ่งใหญ่อลังการมากไปขนมาเยอะแยะเลยข้างหลังนี้ก็เป็นแบบชุดสำหรับทำปอเปี๊ยะหมดเลยนะคะแล้วก็จะเตรียมทำแบบนี้ไปทุกวันนะคะ ทั้งวันนะคะทำไปทอดไปนะคะแล้วก็มาเก็บรอให้เย็นแล้วก็มาเก็บแพ็คอย่างดีใส่ในช่องแข็งนะคะหรือช่องฟิตนั่นเองนะคะแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายเลยพรุ่งนี้ พี่อัดก็จะเริ่มทำนะคะวันนี้ก็มาบอกว่าขอเตรียมไว้แบบนี้ก่อนเพราะว่า อยากจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้พี่อัดก็ <laughs> รับออเดอร์นะคะคือมันหยุดไปนานแล้วแล้วเพื่อนๆก็รอนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะส่วนผสมของการทำปอเปี๊ยะของเวียดนามทำยังไงมีเคล็ดลับยังไงทอดยังไงวิธีเก็บในช่องฟิตทำแบบไหนนะคะมีเทคนิคมากมายนะคะคอยติดตามกันนะคะวันนี้พี่อัดขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้นะคะพี่อัดก็จะพูดถึงว่า ถ้าเป็นคนไหนที่กำลังมองหาแนวทางอาชีพนะคะหรือว่าอยากขายอะไรที่แปลกแนวไปจากคนอื่นนะคะมาดูพี่ Achara ได้เลยนะคะเอาสามารถเอาไปต่อยอดได้เอาไปทำขายอยู่เมืองไทยได้เพราะว่าตอนนั้นนะคะพี่อัดเคยคิดที่จะทำเหมือนกันนะคะยังไม่มีคนทำนะ ก็ หากินยากเหมือนกันขอบอกไว้เลยว่าฝรั่งนะคะชาวฝรั่งเศสจะชอบกินปอเปี๊ยะเวียดนามมากๆเลยนะคะแล้วก็ไปเมืองไทยพี่อัดยังไม่เคยเห็น เจ้าไหนแล้วก็ยังไม่เคยเห็นใครขายนะคะคลิปนี้นะคะก็อาจจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังหาอาชีพที่จะเอาไปเป็นหารายได้นะคะก็ลองดูนะคะ